อันนี้คืออยู่ที่ตลาดนัดแล้วนะทุกคน ก็ลิปสติกนะคะ จะเป็นสีแรกที่ทาจะเป็นสีอ่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็
เดี๋ยวเผื่อลูกประโยชน์เอา
ทาน้ำ
เขาหยุดกันหมดเลย
ทุกคน สีไม่มีการมาติดกับขวด ฝาขวดเลยนะคะ สีก็คือยังคงอยู่ไม่มีติดปากขวดเลย สีปากก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้
ทาแล้วมันแห้งอ่ะ
ใช่ไหมติดปากไหมแม่ แล้วแม่รู้สึกว่าสีมันไม่ลอกไม่หลุดใช่ปะ
ไม่หลุด ทาแล้วมันแห้งเลย ไม่ติด ไม่ติดอะไร
ไม่ติดของ ไม่หลุดคือไม่หลุด
ตายไปก่อนก็ได้